สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ MCTNEWS Podcast วิเคราะห์เจาะข่าวประเด็นลึกกับผมทนง ขันทอง ประจำวันอังคารที่ 1 ตุลาคมปีพุทธศักราช 2567 ในที่สุดกองทัพของทางด้านอิสราเอลหรือ Israel Defense Force ตัดสินใจนะครับที่จะบุกโจมตี เลบานอนทางภาคพื้นดิน แต่ว่าทางอิสราเอลเองแย้มออกมาว่าการบุกโจมตี เลบานอนทางภาคพื้นดินนี้จะอยู่ในวงจำกัดและ จะใช้เวลาสักระยะหนึ่งเท่านั้นเองต้องดูเป้าหมายนะครับว่าอิสราเอลมีจุดประสงค์อะไรในการ โจมตีเลบานอนทางภาคพื้นดินนะครับเพื่อจะทำสงคราม สู้รบกับพวก ฮิซบอลเลาะห์ ซึ่งทางอิสราเอลมองว่าเป็นภัยนะครับ ต่อความมั่นคงของทางด้านอิสราเอลในช่วงที่ผ่านมา ทางอิสราเอลเอง มีการทำสงครามกับพวกฮามาสในฉนวนกาซา ในปาเลสไตน์สงครามนั้นยังไม่ยุตินะครับแต่ว่ามีผลทำให้พลเรือนชาวปาเลสไตน์ 40,000 กว่าคนนะครับต้องสูญเสียชีวิตตั้งแต่วันที่ 7 ตุลาคม ถึงตอนนี้นะครับก็คือช่วงที่ทาง ฮามาสเปิดฉากโจมตีอิสราเอล ทางอิสราเอลเองหันเหนะครับความสนใจจากสมรภูมิในฉนวนกาซามายังเลบานอนแทนโดยอ้างว่าต้องการที่จะนำพาชาวอิสราเอลที่อยู่ทางตอนเหนือนะครับของพื้นที่ของอิสราเอลกลับสู่ ภูมิลำเนาเดิมหลังจากที่ทางการอิสราเอลต้องอพยพ ชาวอิสราเอลประมาณ 300,000 คนออกจากพื้นที่เนื่องจากว่าถูกอิชบอลเลาะห์ใช้ ขีปนาวุธจรวดนะครับโจมตี สถานที่ยุทธศาสตร์นะครับทางภาคเหนือของอิสราเอลในช่วงที่ผ่านมาอิชบอลเลาะห์ประกาศว่าจะทำสงครามกับทางด้านอิสราเอลจนกว่าอิสราเอลจะ ยุติหรือว่าบรรลุแผนสันติภาพกับทางด้านฮามาส สิ่งที่ทางอิชบอลเลาะห์ประกาศก็คล้ายกันกับ กองกำลังฮุติในเยเมนที่มีการปิดทะเลแดง มีการ ยิงขีปนาวุธเข้าใส่อิสราเอลนะครับในช่วงที่ผ่านมารวมทั้ง ใช้ขีปนาวุธ ยิง เรือบรรทุกสินค้านะครับรวมทั้ง เรือรบนะครับของทางด้านสหรัฐอเมริกาและของชาติตะวันตกในทะเลแดง โดยฮุตินะครับอ้างคล้ายกันกับ ฮิซบอลเลาะห์ว่าจะยุติการโจมตีจนกว่าอิสราเอลจะบรรลุแผนสันติภาพกับทางด้านฮามาส ทางอิสราเอลเอง ถูกล้อมนะครับถูกปิดล้อมนะครับโดยฮามาส ในปาเลสไตน์ ฮิซบอลเลาะห์ในเลบานอนฮูตินะครับที่เยเมน รวมทั้งซีเรีย อิรัก และอิหร่านนะครับที่เป็นพันธมิตรที่เหนียวแน่นแม้ว่าทางฝ่าย กองกำลังของทางด้านชีอะห์นะครับนำโดยอิหร่านจะยังไม่ได้ออก กำลังอย่าง เต็มเหนียวก็ตามโดยใช้นะครับ การทำสงครามในรูปแบบของ proxy แทนก็คือใช้ฮามาส ฮิซบอลเลาะห์และฮูติส่วนกองกำลังของชีอะห์ใน ซีเรียอิรัก รวมทั้งนะครับทหารของทางอิหร่านยังไม่ได้เข้าสู่วงของสงครามอย่างเต็มที่ ถ้าหากว่าดู ตามแผนภูมิแล้วอิสราเอลเองกำลังถูก ล้อมกรอบนะครับทางด้านยุทธศาสตร์ อิสราเอลแก้ลำนะครับด้วยการ เปิดฉากนะครับ โจมตี ระดับแกนนำของทางด้าน ฮิซบอลเลาะห์ฮามาสรวมทั้งอิหร่านนะครับเพื่อที่จะ ขยายวงของทางด้านสงคราม มี หลายคนมองว่าอิสราเอลเองต้องการนะครับที่จะดึงเอาสหรัฐอเมริกาและนาโต้เข้าสู่สมรภูมิของสงครามในตะวันออกกลางอย่างเต็มที่เพราะว่าถ้าหากคิดคำนวณแล้วลำพังอิสราเอลไม่มีทางนะครับที่จะสู้รบกับกองกำลังชีอะห์นะครับนำโดย อิหร่านได้ทางเบนจามินเนทันยาฮู ได้ ไปกล่าวสุนทรพจน์ใน เวทีสมัชชาใหญ่ขององค์การสหประชาชาติ ที่นครนิวยอร์กนะครับในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาโดยระบุว่าชาติ ที่เป็นศัตรูของทางด้านอิสราเอล โดยเรียกว่าคำสาปนะครับมีการนำเอาแผนที่แล้วก็ทาสีดำนะครับของ กลุ่มประเทศที่ทางอิสราเอลมองว่าเป็นศัตรู ก็คือเลบานอนซีเรีย เยเมนอิรักและอิหร่านนะครับนี่คือศัตรูที่ทางอิสราเอลต้องหาทาง กำจัด ให้ได้ ส่วนในระดับโลกทางฝ่ายความมั่นคงของสหรัฐได้มีการออกมาระบุแล้วนะครับ Axis of Evil หรือว่าแกนนำแห่งความชั่วร้ายนะครับ ในโลกณเวลานี้ที่อยู่ฝั่งตรงข้ามกับทางด้านโลกตะวันตก ก็คือรัสเซียจีนอิหร่านและเกาหลีเหนือนะครับนี่คือระดับโลก ที่ทำให้โลกเราแบ่งออกเป็น2ขั้วนะครับเนื่องจากว่ากลุ่ม G7 หรือว่าชาติตะวันตก มองว่ารัสเซีย จีนอิหร่านและเกาหลีเหนือ ถือว่าเป็นภัยนะครับต่อระเบียบโลกปัจจุบันของตะวันตกในตะวันออกกลางอิหร่านก็ถูกระบุว่าเป็น แกนนำนะครับที่ ของกองทัพชีอะห์นะครับซึ่งเป็นศัตรูของทางด้านอิสราเอลแทนที่อิสราเอลนะครับจะหาทางเจรจา สันติภาพกับทางด้านฮามาสแต่ว่าอิสราเอลกลับใช้ไม้แข็งนะครับด้วยการลอบสังหารแกนนำของทางด้านฮามาสนะครับ ทั้งในอิหร่านนะครับรวมทั้งในพื้นที่ต่างๆทั้งหลายในเลบานอน ในรวมทั้ง ลอบสังหาร ระดับแกนนำของ อิชบอลเลาะห์หลายคนนะครับในช่วงที่ผ่านมา มีผลทำให้ในวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับอิชบอลเลาะห์ต้องสูญเสียระดับหัวหน้าเลยทีเดียว ก็คือฮัสซัลนะครับ อันนุสเลาะห์ซึ่งเสียชีวิตจากหลังจากที่ทาง เครื่องบิน F-16 ของทางด้านอิสราเอลบรรทุก ระเบิดเขาเรียกว่า cluster bunker นะครับซึ่งสามารถทำลายลึกลงไปในพื้นดิน ทางแกนนำของทางด้านอิชบอลเลาะห์กำลังอยู่ในช่วงระหว่างการประชุมกันที่ตึกกองบัญชาการนะครับในกรุงเบรุต เพื่อจะดู หรือว่าถกแผนสันติภาพซึ่งทางสหรัฐอเมริกาออกมาแย้มนะครับว่าต้องการให้มีการบรรลุทางอิหร่านเองก็มีท่าทีว่าต้องการพูดคุยกับเรื่องนี้แต่ที่ไหนได้นะครับทางอิสราเอลเองกลับโจมตีแบบสายฟ้าแลบแบบตั้งตัวไม่ติดเลยทีเดียวนะครับมีการบรรทุก ระเบิดซึ่ง cluster bunker นะครับ15ลูกนะครับน้ำหนักลูกละ 2,000 ปอนด์นะครับถล่ม ตึก กองอำนวยการนะครับหรือว่าตึกบัญชาการของอิชบอลเลาะห์นะครับมีผลทำให้ หัวหน้าของอิชบอลเลาะห์และระดับแกนนำหลายสิบคนเสียชีวิตนะครับและในการถล่ม ทาง เลบานอนในช่วงที่ผ่านมาก็มีผลทำให้ชาวเลบานอนรวมทั้งอิชบอลเลาะห์เสียชีวิตไปประมาณ800กว่าคนเกือบ 1,000 คนเลยทีเดียวไม่นับนะครับการที่ทางอิสราเอลเองมีการแอบนะครับติด วัตถุระเบิด ในเครื่องมือสื่อสารนะครับเพจเจอร์รวมทั้งวิทยุสื่อสาร ประมาณ 3,000 กว่าเครื่องที่ทางอิชบอลเลาะห์ใช้อยู่แล้วก็ระเบิดขึ้นมาทำให้มีผู้เสียชีวิตนะครับหลายสิบคนแล้วก็บาดเจ็บประมาณ 3,000 กว่าคน นี่คือเหตุการณ์รุนแรงที่ทวีความเข้มข้นมากยิ่งขึ้นมาถึงจุดที่เรียกว่าทางอิสราเอลเริ่มที่จะเปิดฉาก โจมตีนะครับ เข้าไปในดินแดนของทางด้านเลบานอนแล้วซึ่งการเปิดฉากโจมตีเข้าไปในดินแดนนี้หมายถึงว่าทางอิสราเอลจะใช้ รถถังนะครับรวมทั้งทหารราบนะครับ นำทัพเข้าไปแต่ว่าก่อนที่จะเข้าไปทางกองทัพอากาศจะบอมในรูปแบบปูพรมก่อนนะครับทางอิสราเอลอ้างว่าต้องการนำเอาประชาชนชาวอิสราเอล 300,000 คนที่ถูกย้ายออกจากบริเวณทางตอนเหนือไปที่พักพิงชั่วคราวการที่จะนำเอาชาวอิสราเอลกลับมา บ้าน เดิมได้นะครับอย่างน้อยก็ต้องเคลียร์พื้นที่บริเวณนั้นก่อนโดยเฉพาะยิ่งกองกำลังของอิสบอลเลาะห์ต้องถูกผลักดันออกจากชายแดน หรือว่าพรมแดน ลึก กลับเข้าไปในดินแดนของทางด้านเลบานอนอย่างน้อย8ไมล์นะครับเพราะว่าระยะ8ไมล์นี้เป็นระยะที่ยิงขีปนาวุธเข้าไปถึงทางตอนเหนือของทางด้าน หรือว่ายิงจรวดนะครับเข้าไปทางด้านตอนเหนือของทางด้าน อิสราเอลได้ คำถามใหญ่ก็คือว่าทาง อิหร่านมี ท่าทีอย่างไรต่อไปทำไมถึงยังไม่ออกอาวุธนะครับตามที่ข่มขู่ว่าจะตอบโต้อิสราเอล อย่าง รุนแรงหลังจากที่ทางอิสราเอลเองมีการลอบสังหารผู้นำ ของทางด้านฮามาสในกรุงเตหะรานนะครับขณะที่เขาไปร่วมพิธีสาบานตนของประธานาธิบดีคนใหม่ของทางด้านอิหร่านเหตุการณ์ผ่านมาแล้ว2เดือนแต่ทาง อิหร่านยังไม่ได้มีการขยับอะไรนะครับแถมนะครับยังต้องการให้ทางด้านอิสบอลเลาะห์หรือว่าฮามาสบรรลุแผนสันติภาพ ระดับหนึ่งนะครับกับทางด้านอิสราเอลแต่ว่าไม่เป็นผลนะครับ ถ้าหากว่า ย้อนกลับมาดูจุดยืนของทางด้านเบนจามินเนทันยาฮูนายกรัฐมนตรีของทางด้านอิสราเอลเองที่ต้องการเปิดฉากหรือว่าขยายวงของสงคราม เพื่อที่จะดึงเอาสหรัฐอเมริกา เข้ามาและทางสหรัฐอเมริกาที่ผ่านมาก็สนับสนุนทางด้านอิสราเอลอย่างเต็มที่ทางด้านการทหารแม้ว่าทางด้านการทูตหรือว่าจากปากของผู้นำของทางด้าน สหรัฐอเมริกาเองบอกว่าต้องการให้มีแผนสันติภาพขึ้นนะครับระหว่างอิสราเอล กับ ฮามาสนะครับ ทางอิหร่านเองตอนนี้อยู่ในฐานะนะครับจะตกอยู่ในที่นั่งลำบากนะครับที่จะต้องตัดสินใจทำอะไรบางอย่างหลังจากที่ทาง อิสราเอลเองกำลัง เตรียมเปิดฉากใหญ่นะครับกับทางด้าน เลบานอนซึ่ง กลุ่มอิชบอลเลาะห์เองมีอิทธิพลค่อนข้างที่จะมากนะครับเพราะว่าสามารถแทรกซึมนะครับเข้าไปใน องค์กรหน่วยงานที่สำคัญรวมทั้งระดับทางด้านการเมือง ของทางด้านเลบานอน ถ้าหากว่าเกิดสงครามขยายวงขึ้นแน่นอนเลยทีเดียวทาง อิสราเอลเองจะต้องรับมือไม่เพียงกับอิชบอลเลาะห์เท่านั้นแต่ต้องรับมือกับกองกำลังชีอะห์นะครับในซีเรียอิรักรวมทั้งอิสราเอลรวมทั้งฮูติอีกด้วย ซึ่งจะทำให้ทางอิสราเอลเอง จะรับมือได้ก็ต่อเมื่อทางสหรัฐอเมริกาหรือว่านาโต้เข้ามาช่วย ส่วนประเทศอื่นๆนะครับไม่ว่าซาอุดิอาระเบีย UAE กาตาร์คูเวตโอมาน บาห์เรนนะครับ ประเทศในกลุ่ม อาหรับเหล่านี้นะครับหรือว่าโลกมุสลิมก็กำลังจะวางตัวลำบากนะครับเนื่องจากว่ามีฐานทัพของสหรัฐอยู่ใน ประเทศพวกนี้เกือบจะทั้งหมดเลยทีเดียวและเป็นฐานทัพใหญ่ของสหรัฐในภูมิภาคตะวันออกกลาง ที่กาตาร์มีฐานทัพอากาศที่ใหญ่ที่สุดของสหรัฐที่บาห์เรนเป็นที่ตั้งของกองทัพเรือของทางด้านสหรัฐและในซาอุดิอาระเบียก็มีฐานทัพใหญ่นะครับสหรัฐอเมริกาเองก็มีฐานทัพในซีเรียอยู่และอยู่ใน อิรักเหมือนกันนะครับแต่ว่ามีจุดประสงค์ที่โดยไม่ได้รับเชิญนะครับแต่ว่ามีจุดประสงค์ที่แยบยลกว่าแต่ว่าฐานทัพที่เป็นทางการจริงๆนะครับอยู่ในซาอุดิอาระเบียอยู่ใน UAE กาตาร์บาห์เรนนะครับอยู่ในคูเวตนะครับพร้อมกับทหารประจำการถ้าหากว่าสงคราม เกิดขยายวงขึ้นมาอิหร่านเข้ามา ร่วมวงนะครับแน่นอนทีเดียวทางสหรัฐอเมริกาจะต้อง activate หรือว่าใช้ฐานทัพของตัวเองในตะวันออกกลางซึ่งก่อนหน้านี้ทางอิหร่านนะครับก็เคยส่งสัญญาณเตือนประเทศใน ตะวันออกกลางแล้วว่าถ้าหากประเทศใด เปิดทางให้สหรัฐอเมริกาใช้ฐานทัพ ในบ้านตัวเองเพื่อจะโจมตีอิหร่านเท่ากับว่าอิหร่านถือว่าประเทศนั้นเป็นศัตรูและอิหร่านมีสิทธิ์ที่จะตอบโต้คือยิง ขีปนาวุธเข้าไปในฐานทัพของสหรัฐในประเทศนั้นหรือว่ายิงเข้าไปในจุดยุทธศาสตร์ของประเทศในตะวันออกกลางซึ่งก็ทำให้ประเทศอย่างซาอุดิอาระเบีย ตอนนี้อยู่ในสภาพที่เดินกลืนไม่เข้าคายไม่ออกนะครับเดินหน้าก็ไม่ได้ถอยหลังก็ไม่ได้ในขณะเดียวกันตุรกีเองในช่วงที่ผ่านมาก็มีการประณามอิสราเอลว่าเป็นรัฐก่อการร้ายนะครับทางอียิปต์เองก็ได้ขับสมัครเข้าไปเป็นสมาชิกของกลุ่ม BRICS นะครับนำโดยรัสเซีย บราซิล อินเดียจีนเซาท์แอฟริกาซึ่งเป็นกลุ่มที่ไม่ต้องการเอาดอลลาร์และเป็นกลุ่มที่ต้องการสร้าง ระเบียบเศรษฐกิจและทางด้านการเงินโลกใหม่ อียิปต์เองนะครับแม้ว่าจะอยู่ภายใต้กรอบความมั่นคงของทางด้านสหรัฐได้รับเงินช่วยเหลือจากทางด้านสหรัฐมาเป็นเวลาช้านานแต่ก็เริ่มที่จะขยับนะครับเปลี่ยนนโยบายของตัวเอง ตุรกีเองเป็นสมาชิกของนาโต้แต่ว่า อาจจะเป็นอยู่ในนามแต่ว่าหัวใจอาจจะเทออกมาทางด้านมหาอำนาจทางด้าน ตะวันออกนะครับเหลือแต่ซาอุดิอาระเบีย รวมทั้งกลุ่มประเทศตะวันออกกลางจะเอาอย่างไงกันแน่ถ้าว่าสงครามขยายวง ทางเบนจามินเนทันยาฮูเองนะครับ คิดว่าถ้าว่าใช้มาตรการรุนแรงและสามารถดึงสหรัฐอเมริกาเข้ามาได้ ทำอิสราเอลเองก็จะอยู่ในฐานะที่จะ ได้เปรียบนะครับเนื่องจากว่าประเทศต่างๆทั้งหลายอาจจะคิดหน้าคิดหลังเพราะว่าถ้ารบกับอิสราเอลเนี่ยไม่กลัวแต่ถ้าว่าต้องรบกับทางด้านสหรัฐอเมริกา ก็ต้องคิดหนักนะครับว่าทางสหรัฐอเมริกาจะใช้อาวุธหนักและผลที่ตามมาจะเป็นอย่างไร สงครามของตะวันออกกลางไม่เหมือนกับสงครามยูเครนซึ่งกำลังดำเนินอยู่เพราะว่าสงครามยูเครนจำกัดวงเฉพาะในประเทศยูเครนเท่านั้นก็คือเป็นการรบกันระหว่างกองทัพยูเครน กับทางด้านรัสเซียแม้ว่ากองทัพยูเครนจะได้รับการสนับสนุน จาก ชาติสมาชิกของนาโต้32 ประเทศก็ตามและแม้ว่า ทาง ยูเครนและนาโต้ได้ส่งกองกำลังเข้าไปในแคว้นเคิร์สนะครับบุกเข้าไปในดินแดนของทางด้านรัสเซียในช่วงที่ผ่านมาแต่ก็ถูกทางรัสเซียตีโต้นะครับมีผลทำให้ทหารยูเครนทหารนาโต้เสียชีวิตไปประมาณ 14,000 คนแต่โดยภาพรวมแล้วนะครับ การ รบพุ่งกันระหว่างรัสเซีย กับทางด้านยูเครนจำกัดวง อยู่ในเฉพาะ ประเทศยูเครนและพื้นที่บางส่วนของทางด้านรัสเซียเท่านั้น แต่ว่าในสงคราม ตะวันออกกลางที่ทางอิสราเอลเองกำลังเปิดฉาก กับกลุ่มฮิซบอลเลาะห์หรือว่ากำลังเปิดฉากกับทางด้านเลบานอน โดยต้องการหันเหความสนใจออกจากสงครามรบพุ่งกับฮามาสซึ่งทางอิสราเอลในช่วงที่ผ่านมาก็เสียหายค่อนข้างที่จะมากนะครับจากการรบพุ่ง กับทางด้าน ฮามาสแม้ว่าสื่อตะวันตกจะรายงานว่าทางอิสราเอลเองจะได้เปรียบ ก็ตามนะครับแต่ว่าก็เอาฮามาสไม่ลง แม้ว่าประชาชนชาวปาเลสไตน์จะสูญเสียชีวิตไปประมาณ 40,000 กว่าคนในสงครามในฉนวนกาซาก็ตามการที่จะรบพุ่งกัน ในเลบานอนจึงเป็นศึกที่ไม่ใช่เป็นเรื่อง ง่ายนะครับสำหรับอิสราเอลด้วยเหตุนี้เองอิสราเอลจึงประกาศว่าจะทำสงครามที่มีการจำกัดวงนะครับจะไม่ขยาย ไปยังดินแดนทั้งหมดของเลบานอนจะจำกัดวงเฉพาะพื้นที่ ที่เป็น ที่ติด พรมแดนกับทางด้านอิสราเอลเท่านั้นนะครับโดยที่ทางอิสราเอลเองนะครับ คาดหวังว่าทางซีเรียอิรัก รวมทั้งอิหร่านหรือว่าเยเมนอาจจะไม่กล้าเข้ามาร่วมวง ขยายวงของสงครามอย่างเต็มที่ก็ตาม ทางรัสเซียเองตอนนี้เองนะครับก็ มองดูสถานการณ์รวมทั้งจีนเองก็มองดูสถานการณ์ในตะวันออกกลางด้วยความเป็นกังวลใจนะครับทางรัสเซียนะครับ ก็คง มีการส่งมอบขีปนาวุธหรือว่าอาวุธต่างๆให้กับทางด้านอิหร่าน อิหร่านเองก็ส่งมอบอาวุธนะครับให้กับกองกำลังชีอะห์นะครับ ในซีเรียอิรักเยเมนรวมทั้ง นะครับอิสบอลเลาะห์เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเอง เรากำลังเห็นสงครามตัวแทนเกิดขึ้นนะครับก่อนที่สงคราม ที่ก่อนที่ตัวจริงนะครับจะเผยโฉมออกมาร่วมวง อย่าง เต็มตัวเลยทีเดียว คงต้อง จับตาดูนะครับว่า ท่าทีของอิหร่านนะครับจะเอาอย่างไง หรือว่าจะเลี้ยงสงครามในลักษณะนี้ต่อไป โดยใช้ฮูตินะครับหรือว่าใช้อิชบอลเลาะห์นะครับรบกับทางด้านอิสราเอลถ้าหากว่าอิหร่านไม่เข้าร่วมวงทางสหรัฐอเมริกาก็คงจะไม่เข้าร่วมวงเหมือนกันแม้ว่ามีรายงานว่าสหรัฐอเมริกามีการส่ง กองกำลังทหารของตัวเองนะครับเข้ามาในพื้นที่ของตะวันออกกลางแล้ว สงครามนะครับระหว่างอิสราเอลกับ เลบานอนหรือว่าอิชบอลเลาะห์นี้เกิดขึ้นนะครับ ก่อนที่จะมีการเลือกตั้งประธานาธิบดีของสหรัฐที่จะมีขึ้นในวันที่ 5 พฤศจิกายนที่ถึงนี้นะครับถ้าหากว่าทรัมป์ชนะการเลือกตั้ง เข้ามาดำรงตำแหน่ง ก็จะเจอปัญหาใหญ่2เรื่องที่จะต้องตัดสินใจ เรื่องแรกก็คือสงครามยูเครนซึ่งทรัมป์ระบุแล้วนะครับ ว่าต้องการให้สงบเขาจะเป็นคน ช่วยเจรจานะครับให้มีการยุติสงครามยูเครน ส่วนสงครามในตะวันออกกลางทรัมป์จะทำอย่างไรเพราะว่าอิสราเอลเองเราทราบนะครับเป็นส่วนหนึ่งของรัฐลึกที่มีอิทธิพลเหนือ การเมืองเศรษฐกิจการเงินนะครับของทางด้านสหรัฐอเมริกาณ เวลานี้ทรัมป์เองจะช่วยอิสราเอลหรือจะพยายามหาทางเจรจา สันติภาพนะครับในขณะที่อิสราเอลเองไม่ไว้วางใจนะครับกลุ่มประเทศที่ทางอิสราเอลสาปแช่งนะครับ สี่ประเทศอย่างที่บอกนะครับก็คือเลบานอนซีเรียอิรักอิหร่านรวมทั้งเยเมนตราบใดที่ประเทศเหล่านี้ยังคงอยู่ดีทางอิสราเอลเองก็จะไม่ไว้ใจในขณะเดียวกันทาง กลุ่มประเทศ เหล่านี้นะครับก็พูดง่ายว่าสาปแช่ง อิสราเอลเองนะครับเพราะถือว่าอิสราเอลเป็นภัยต่อความมั่นคงของภูมิภาคตะวันออกกลาง ถ้าว่าสงครามขยายวงจริงๆนะครับ เราจะได้เห็นการมีส่วนร่วมของมหาอำนาจ รวมทั้งนะครับจะเกิดวิกฤตการณ์พลังงาน ราคาของพลังงานจะสูงขึ้นการขนส่ง น้ำมันรวมทั้งก๊าซนะครับจากภูมิภาคนี้ไปยังส่วนอื่นๆของโลกจะมีปัญหาก็จะทำให้โลกเจอวิกฤตที่ค่อนข้างที่จะรุนแรง สำหรับวันนี้รายการ IMCTNEWS Podcast เวลาหมดลงพอดี ติดตามรายการนี้ได้ทุกวันนะครับรวมทั้งอัปเดตข้อมูลข่าวสารล่าสุดจาก IMCTNEWS สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ